โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมมา เจ ที วี นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ อ่าผมจะมาให้อ่าอันนี้ก็คือแบบราคานะครับผมคอมที่ผมจะซื้อภายในเดือนหน้านะครับผมผมจะให้ทุกคนเดากันว่าผมจะได้สเปคอะไรนะครับกับราคา หมื่นห้าพันสามร้อย นั่นเองนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ผมจะซื้อภายในเดือนหน้านะครับผมแล้วก็อ่า <coughs> สำหรับใครที่สงสัยว่าคอมผมเอ้ยไม่ใช่จีทำไมผมไม่ลงคลิปเกี่ยวกับคอมนะครับผมผมก็ได้ขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะขายคอมไปที่ อ่าประมาณปลายเดือนที่แล้วนะครับผมนะฮะซึ่งเดือนที่แล้วก็เป็นเดือนมีนานะครับผมใช่ไหมวะเออก็ได้ใช่แล้วผมขายไปนะครับผมเพราะว่าเดือนนี้นะครับในเดือนนี้วันที่เจ็ดเมษายนนะครับผม จับทหารนะครับผมนะผมคิดว่าผมนี่ได้ใบแดงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเตรียมใจไว้แล้วไงผมก็เลยขายคอมออกไปนั่นเอง ผมก็เลยขายออกไปนะครับผมก็เลยทำให้ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับคอมนั่นเองนะครับผมผมเตรียมใจพร้อมไปทหารแล้วนะอื้อหือโอ้โคตรเตรียมใจเลยฮะแต่ผมขายคอมในราคาที่ แค่ตอนแรกผมโพสต์ขายไป เจ็ดพัน นะครับผมแล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วผมได้ขายแค่ ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน นะครับแล้วก็ รวมค่าส่งมันก็เป็น ห้าพันสี่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับ <coughs> แล้วเดือนหน้าผมก็จะซื้อคอมนะครับผมกับราคา หมื่น ห้าพันสามร้อย นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งใครอ่า ก็สามารถอ่ามาคอมเมนต์เดาสเปคได้นะครับผมสำหรับเดือนหน้านี้ผมจะได้ลงคลิปเกี่ยวกับคอมแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับผมแต่ผมรับประกันว่าเดือนหน้าได้ซื้อคอมแน่นอนนะครับผมนะฮะ ซึ่งผมก็ขายเอ่อขายไปแค่คอมนะไม่ได้ขายพวกจอพวกอะไรพวกเมาส์คีย์บอร์ดอะไรไม่ได้ขายนะครับผมขายไปแค่คอมนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาสามารถมาเดาสเปคได้นะครับผมว่า หมื่นห้าพัน นะครับผม หมื่นห้าพันสามร้อย ผมจะได้คอมสเปคอะไรใครที่เห็นแท็บเมนูอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าผมซื้อจาก Shopee นั่นเองนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับประมาณนั้นนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่รอคลิปเกี่ยวกับคอมอยู่นะครับผมนะฮะ ก็เดือนหน้าได้ดูแน่นอนนะครับผมนะฮะเดือนนี้นี่โอ้โหคลิปมือถือ ทุกคลิปเลยนะครับไม่มีเกี่ยวกับคอมเลยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่มีคอมนั่นเองนะครับผมเพราะผมเตรียมใจไงไปทหารโอ้ที่ไหนได้จับได้ใบดำนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมก็มาพูดคุยประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะสามารถอ่าคอมเมนต์เดาสเปคได้นะครับว่า หมื่นห้าพันสามร้อย จะได้คอมสเปคอะไรนะครับผมนะฮะแล้วค่อยไปดูกันอีกทีนะครับผมว่าผมอ่าซื้อคอมไปแล้วผมจะ ทำคลิปถ่ายรีวิวแบบแกะแกะให้ดูเลยนะครับผมนะฮะก็ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันก่อนนะครับบายครับทุกคน